คุณเคยเห็นเด็กไร้บ้านคนหนึ่งที่ทำให้ผู้บัญชาการตำรวจน้ำตาไหลหรือไม่ เรื่องจริงที่เกิดขึ้นบนถนนมุมหนึ่ง เหตุการณ์นี้สะเทือนใจจนไม่มีใครกล้าลืม เด็กชายตัวเล็กๆกับสายตาอันเปี่ยมด้วยความหวัง และน้ำตาของชายผู้เข้มแข็งที่สุด ทุกอย่างเกิดขึ้นในชั่วพริบตา คุณจะได้เห็นความจริงใจความเมตตา และเหตุการณ์ที่เปลี่ยนชีวิตของเด็กชายคนหนึ่งไปตลอดกาล คุณจะไม่อยากพลาดวินาทีเดียวของเรื่องนี้ เด็กชายตัวเล็กนั่งอยู่มุมถนน ร่างกายสั่นเทาเพราะความหนาวเหน็บ ตาของเขามองผู้คนที่เดินผ่านไปมา ไม่มีใครสนใจแม้แต่จะเหลียวมอง กลิ่นควันรถและเศษอาหารเก่าลอยอยู่รอบตัว เสียงเท้าและเครื่องยนต์กระทบหูอย่างไม่หยุดหย่อน มือเล็กๆของเขากำผ้าห่มขาดไว้แน่น เพื่อป้องกันความหนาวและความว่างเปล่าที่รุมเร้า สายตาของเด็กชายสะท้อนแสงไฟจากร้านสะดวกซื้อ ภาพผู้คนที่หัวเราะและพูดคุยกันทำให้เขารู้สึกโดดเดี่ยว เขาพยายามกลืนน้ำตาไว้แต่คอแห้งและเจ็บร้าว ทุกครั้งที่หันมองข้างถนนเขาพบเพียงความเงียบและความว่าง ในขณะที่เขานั่งอยู่แบบนั้น เสียงรถตำรวจแล่นผ่านอย่างกระทันหัน เด็กชายสะดุ้งและกลัว หัวใจเต้นแรงเหมือนกำลังจะหลุดออกมา ตำรวจนายหนึ่งลงจากรถ ใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยความเคร่งเครียด แต่เมื่อสายตาของเขาพบกับเด็กชาย สิ่งที่เกิดขึ้นต่อจากนั้นไม่มีใครคาดคิด เด็กชายลุกขึ้นช้าๆ สายตาของเขาเต็มไปด้วยความหวังและความกลัวผสมกัน ตำรวจคนนั้นก้าวเข้ามาใกล้ แล้วน้ำตาไหลลงบนแก้มของผู้ที่เคยแข็งกร้าวที่สุด ความเงียบครอบคลุมรอบตัว ทุกคนที่มองเห็นเหตุการณ์นั้นรู้สึกสะเทือนใจ เด็กชายและน้ำตาของผู้บัญชาการตำรวจสร้างภาพที่ไม่มีใครลืมได้ เด็กชายยังคงยืนตรงนั้น มือสั่นแต่ไม่ปล่อยผ้าห่ม สายตาของเขาจับต้องไปที่ตำรวจ ราวกับกำลังอ่านใจเขาอยู่ ผู้บัญชาการตำรวจคนนั้นค่อยๆย่อตัวลง เสียงหายใจหนักแน่นและช้า เขาเกื้อมมือไปแตะหัวเด็กชายอย่างระมัดระวัง เด็กชายกระพริบตาไม่มั่นใจว่าเกิดอะไรขึ้น รอบตัวเต็มไปด้วยเสียงรถและเสียงคนเดินผ่าน แต่เวลาราวกับหยุดชั่วขณะ ความเงียบกลืนกินทุกเสียงรบกวน และความรู้สึกบางอย่างเริ่มเกิดขึ้นระหว่างสองคน เด็กชายกลืนน้ำลาย หัวใจเต้นแรงเหมือนกำลังระเบิด เขารู้สึกถึงความอบอุ่นจากมือของตำรวจ สิ่งที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในชีวิตของเขา ผู้บัญชาการตำรวจถอนหายใจยาว น้ำตาไหลรินลงมาโดยไม่ตั้งใจ ใบหน้าที่เคยเข้มแข็งเต็มไปด้วยความอ่อนโยน เด็กชายมองด้วยความตกใจ และในใจเขารู้สึกว่าความหวังกลับมาครั้งแรก แต่ทันใดนั้น เสียงกริ่งโทรศัพท์ดังขึ้นรุนแรง ตำรวจละสายตาจากเด็กชาย เขายังคงสับสนแต่บางอย่างในใจเริ่มรู้สึกหนักหน่วง เด็กชายย่อตัวลง ตัวสั่นเพราะความหนาวและความกลัว แต่สายตายังคงจับจ้องตำรวจ เหมือนขอคำมั่นสัญญาอะไรบางอย่าง ผู้บัญชาการตำรวจค่อยๆพูดเสียงเบา คำพูดนั้นเต็มไปด้วยความเศร้า และเด็กชายฟังแล้วไม่เข้าใจทั้งหมด แต่ความอบอุ่นบางอย่างแผ่ซ่านเข้ามาในใจ รอบข้างยังคงวุ่นวาย เสียงรถบรรทุกเสียงคนตะโกน แต่ตรงมุมถนนตรงนี้ โลกเหมือนหยุดหมุนชั่วคราว เด็กชายเริ่มเดินเข้ามาใกล้ ตำรวจค่อยๆยื่นมืออีกครั้ง ครั้งนี้เด็กชายไม่ถอย เขายื่นมือเล็กๆของตัวเองไปจับมือของผู้บัญชาการตำรวจ น้ำตาของตำรวจไหลรินไม่หยุด เด็กชายรับรู้ถึงความจริงใจ และในขณะนั้นเอง คนที่ผ่านไปมาเริ่มชะงัก ทุกสายตาจับจ้องภาพตรงหน้า ภาพของเด็กไร้บ้านและน้ำตาของผู้บัญชาการตำรวจ เสียงรอบข้างเริ่มเบาลง เหมือนทุกคนหยุดฟังสิ่งที่ไม่เคยได้ยิน หัวใจของเด็กชายเต็มไปด้วยความตื่นเต้นและหวาดกลัว แต่ครั้งนี้ความหวังยังอยู่ข้างเขา ผู้บัญชาการตำรวจถอนหายใจอีกครั้ง และพูดคำพูดที่เด็กชายจำได้ตลอดชีวิต เด็กชายได้ยินความอบอุ่นและความเมตตาที่ซ่อนอยู่ในเสียงนั้น ราวกับโลกทั้งใบรวมตัวอยู่ตรงมุมถนนแห่งนี้ เด็กชายจับมือของตำรวจแน่นขึ้น และทั้งสองคนยืนอยู่ตรงนั้น สายตาที่เชื่อมต่อกันสร้างความรู้สึกบางอย่างที่ไม่เคยเกิดขึ้น ความเงียบครั้งนี้หนักแน่นและทรงพลัง ทุกคนที่ผ่านไปมามองเห็นภาพนั้น และไม่มีใครกล้าลืมมัน เด็กชายยังคงจับมือของผู้บัญชาการตำรวจแน่น หัวใจเต้นแรงเหมือนกำลังจะระเบิด รอบตัวเต็มไปด้วยเสียงรถเสียงคนและความวุ่นวาย แต่ตรงมุมถนนนี้ เหมือนเวลาหยุดหมุน ผู้บัญชาการตำรวจค่อยๆโน้มตัวลง ใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยความเหนื่อยล้าและความเจ็บปวด น้ำตายังคงไหลไม่หยุด เด็กชายมองด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความสงสัย แต่ขณะเดียวกันก็รู้สึกอบอุ่นอย่างที่ไม่เคยสัมผัส สายลมหนาวพัดผ่าน ทำให้ผมของเด็กชายปลิวตามลม กลิ่นควันและเศษขยะลอยปะปน แต่เด็กชายไม่ได้สนใจ เพราะสิ่งที่อยู่ตรงหน้ามันสำคัญกว่าทุกสิ่ง ผู้บัญชาการตำรวจพูดเสียงเบา คำพูดนั้นเต็มไปด้วยความเจ็บปวด เด็กชายฟังไม่ทั้งหมดแต่รับรู้ได้ถึงความจริงใจ เหมือนโลกทั้งใบถูกบีบเข้ามาอยู่ตรงมุมถนนนี้ แล้วทันใดนั้น เสียงตะโกนและเสียงก้าวเท้าเข้ามาใกล้ ตำรวจคนอื่นๆ เริ่มมองมาที่เด็กชาย แต่ผู้บัญชาการตำรวจยังคงยืนนิ่ง เด็กชายรู้สึกถึงความปลอดภัย แต่ขณะเดียวกันก็สัมผัสได้ถึงความตึงเครียดรอบตัว เด็กชายค่อยๆยกมือขึ้น มือเล็กๆของเขาเริ่มสั่นเพราะความหนาวและความกลัว ผู้บัญชาการตำรวจโน้มตัวเข้ามาอีกครั้ง น้ำตายังคงรินไหลลงบนแก้ม และเด็กชายก็กลืนน้ำลายด้วยความตื่นเต้น คนที่ผ่านไปมาหยุดมอง บางคนหยิบโทรศัพท์ขึ้นถ่ายภาพ แต่เด็กชายไม่ได้สนใจ เขารู้สึกถึงสายตาและความอบอุ่นจากผู้บัญชาการตำรวจ สิ่งนี้ทำให้หัวใจของเขาเต็มไปด้วยความหวัง ในขณะนั้น เสียงกริ่งโทรศัพท์และวิทยุจากรถตำรวจดังขึ้น ผู้บัญชาการตำรวจต้องหันไปรับสาย เด็กชายรู้สึกถึงความห่างเหินชั่วคราว แต่สายตาของเขาและตำรวจยังคงเชื่อมต่อกัน เหมือนสัญญาบางอย่างถูกสื่อสารโดยไม่ต้องพูด เด็กชายค่อยๆเดินเข้ามาใกล้ ผู้บัญชาการตำรวจเกื้อมืออีกครั้ง ครั้งนี้เด็กชายไม่ถอย เขาจับมือของผู้บัญชาการตำรวจแน่นขึ้น น้ำตาของทั้งสองไหลพร้อมกัน ราวกับเวลาหยุดหมุนชั่วขณะ ผู้คนรอบตัวเริ่มสงบ ทุกสายตาจับจ้องภาพตรงหน้า เด็กชายและผู้บัญชาการตำรวจกลายเป็นภาพที่ไม่มีใครลืม ความเงียบเข้ามาแทนที่เสียงรบกวน ความรู้สึกหนักแน่นแต่เปราะบางเต็มไปหมด แล้วทันใดนั้น เสียงไซเรนดังขึ้นอีกครั้ง ตำรวจทุกคนเริ่มเคลื่อนตัว เด็กชายกลืนน้ำลาย หัวใจเต้นแรงเหมือนจะระเบิด ผู้บัญชาการตำรวจหันมามอง สายตาของเขาสื่อสารความห่วงใยและความเมตตา เด็กชายเข้าใจบางอย่าง แม้ว่าจะยังเด็กแต่เขารู้สึกถึงความอบอุ่น และความหวังที่ไม่เคยคิดว่าจะเกิดขึ้น รอบตัวยังเต็มไปด้วยความสับสน แต่ตรงมุมถนนตรงนี้ เด็กชายได้พบกับความจริงใจที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิต เขายืนอยู่ตรงนั้น จับมือผู้บัญชาการตำรวจแน่น น้ำตายังคงไหลไม่หยุด ร่างกายสั่นเพราะความหนาวและความกลัว แต่ในใจเขารู้สึกถึงความปลอดภัยและความหวัง ผู้คนที่ผ่านไปมาหยุดมอง ไม่มีใครกล้าก้าวผ่านตรงนั้นทันที ทุกสายตาเต็มไปด้วยความสะเทือนใจ เด็กชายและน้ำตาของผู้บัญชาการตำรวจกลายเป็นภาพที่ตราตรึงในใจทุกคน ราวกับเรื่องราวนี้จะอยู่กับพวกเขาตลอดไป เด็กชายยังคงยืนจับมือผู้บัญชาการตำรวจแน่น หัวใจเต้นแรงเหมือนกำลังระเบิด น้ำตายังคงรินไหลไม่หยุด ใบหน้าเล็กๆของเขาเต็มไปด้วยความเหน็ดเหนื่อยและความหวาดกลัว ผู้บัญชาการตำรวจถอนหายใจอีกครั้ง เขามองเด็กชายด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวดและความห่วงใย มือใหญ่ของเขายังคงลูบหัวเด็กชายอย่างช้าๆ เด็กชายรู้สึกถึงความอบอุ่นและความปลอดภัยที่ไม่เคยสัมผัส รอบตัวเต็มไปด้วยเสียงรถเสียงคนและความวุ่นวาย แต่ตรงมุมถนนนี้ เหมือนโลกทั้งใบหยุดหมุน ทุกเสียงรบกวนถูกกลืนไปด้วยความเงียบ แล้วทันใดนั้น เสียงเด็กคนหนึ่งร้องไห้ดังขึ้นจากซอยข้างๆ เด็กชายสะดุ้ง ผู้บัญชาการตำรวจมองไปรอบตัว สายตาของเขาเต็มไปด้วยความวิตกกังวล เด็กชายค่อยๆก้าวเข้ามาใกล้ ผู้บัญชาการตำรวจโน้มตัวลง เขาพูดเสียงเบา คำพูดนั้นเต็มไปด้วยความอบอุ่นและความเมตตา เด็กชายฟังแล้วน้ำตาไหลริน แม้ไม่เข้าใจทั้งหมดแต่หัวใจเต็มไปด้วยความหวัง สายลมหนาวพัดผ่าน กลิ่นควันและเศษขยะลอยเข้ามาในจมูก เด็กชายรู้สึกถึงความสั่นสะท้านทั้งร่างกาย แต่ความอบอุ่นจากมือของตำรวจทำให้เขากล้าเผชิญกับความหนาว เสียงโทรศัพท์และวิทยุจากรถตำรวจดังขึ้นอีกครั้ง ผู้บัญชาการตำรวจต้องหันไปตอบ เด็กชายยืนรออย่างเงียบๆ แต่สายตาของเขาและตำรวจยังคงเชื่อมต่อกัน ราวกับสัญญาบางอย่างถูกสื่อสารโดยไม่ต้องพูด ผู้คนรอบตัวเริ่มสงบ ทุกสายตาจับจ้องภาพตรงหน้า เด็กชายและผู้บัญชาการตำรวจกลายเป็นภาพที่ตราตรึงใจทุกคน ความเงียบครอบคลุมรอบตัว เต็มไปด้วยความหนักแน่นและเปราะบาง ทันใดนั้น เสียงรถยนต์วิ่งเข้ามาอย่างเร็ว ตำรวจทุกคนเริ่มเคลื่อนตัว เด็กชายรู้สึกถึงความหวาดกลัวอีกครั้ง หัวใจเต้นแรงเหมือนจะระเบิด ผู้บัญชาการตำรวจหันมามอง สายตาของเขาเต็มไปด้วยความห่วงใย เด็กชายเข้าใจบางอย่าง แม้จะยังเด็กแต่เขารู้สึกถึงความอบอุ่นและความหวังที่ไม่เคยคิดว่าจะเกิดขึ้น เด็กชายยกมือขึ้นอีกครั้ง ผู้บัญชาการตำรวจโน้มตัวลง ทั้งสองคนจับมือกันแน่นขึ้น น้ำตายังคงไหลไม่หยุด เหมือนโลกทั้งใบรวมอยู่ตรงมุมถนนนี้ รอบตัวเต็มไปด้วยความสับสน เสียงรถเสียงคนและเสียงไซเรน แต่เด็กชายและตำรวจยังคงยืนหยัดตรงนั้น สายตาของทั้งสองคนสื่อสารความเข้าใจและความจริงใจ ราวกับไม่มีอะไรในโลกนี้สำคัญไปกว่าช่วงเวลานี้ ผู้คนที่ผ่านไปมาหยุดมอง บางคนเงยหน้าขึ้นด้วยความตกใจ บางคนหยิบโทรศัพท์ขึ้นถ่ายภาพ แต่เด็กชายไม่ได้สนใจ เขารู้สึกถึงสายตาและความอบอุ่นจากผู้บัญชาการตำรวจ และในใจของเขา ความหวังเริ่มเติบโตขึ้นอย่างช้าๆ เด็กชายหันมองไปทางถนน เห็นแสงไฟสะท้อนบนพื้นเปียกฝน ฝนเริ่มตกลงมาเบาๆ หยดน้ำเย็นชโลมใบหน้าเด็กชาย แต่เขาไม่ถอย เขายืนตรงนั้น จับมือผู้บัญชาการตำรวจแน่น น้ำตาไหลและหัวใจเต้นแรง ผู้บัญชาการตำรวจถอนหายใจอีกครั้ง สายตาเต็มไปด้วยความเจ็บปวด แต่ในนั้นยังมีความเมตตาและความหวัง เด็กชายรับรู้ แม้ทุกสิ่งรอบตัวจะไม่แน่นอน แต่ตรงมุมถนนนี้ เขาได้พบความจริงใจที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิต ฝนเริ่มซา แสงไฟจากถนนสะท้อนบนพื้นเปียก เด็กชายยังคงยืนจับมือผู้บัญชาการตำรวจแน่น หัวใจเต็มไปด้วยความอบอุ่น แม้ร่างกายยังสั่นเพราะความหนาว ผู้บัญชาการตำรวจมองเด็กชาย น้ำตายังคงไหลแต่ใบหน้าเต็มไปด้วยรอยยิ้มเบาๆ เขาพูดเสียงเบา คำพูดนั้นเต็มไปด้วยความเมตตาและความจริงใจ เด็กชายฟังแล้วค่อยๆผ่อนคลาย ความหวาดกลัวและความโดดเดี่ยวค่อยๆจางไป รอบตัวกลับคืนสู่ความสงบ เสียงรถและผู้คนยังคงเคลื่อนไหว แต่ตรงมุมถนนนี้ โลกทั้งใบเหมือนหยุดหมุนชั่วขณะ เด็กชายรู้สึกว่าเขาไม่โดดเดี่ยวอีกต่อไป ผู้บัญชาการตำรวจค่อยๆก้าวถอย ยังคงจับมือเด็กชายไว้ ก่อนปล่อยมือ เขาพยักหน้าเบาๆเป็นสัญญา ราวกับบอกว่าเขาจะไม่ลืมเด็กชายคนนี้ เด็กชายมองตาม หัวใจเต็มไปด้วยความหวังและกำลังใจ น้ำตาของเขาและผู้บัญชาการตำรวจ กลายเป็นสัญลักษณ์ของความเมตตา และความจริงใจที่สามารถเปลี่ยนชีวิตใครสักคน เขาเดินไปตามถนน แต่ครั้งนี้ไม่ใช่เพียงคนไร้บ้านอีกต่อไป เขารู้สึกถึงโลกที่อบอุ่นและโอบอ้อม แม้อนาคตยังไม่แน่นอน แต่ในใจเด็กชาย เขาได้พบความหวังครั้งแรกในชีวิต ฝนค่อยๆหยุดตก แสงไฟสะท้อนบนพื้นเปียก เด็กชายมองขึ้นไปบนท้องฟ้า รอยยิ้มปรากฏบนใบหน้า น้ำตาเริ่มแห้ง และเขาก้าวเดินต่อไป พร้อมหัวใจที่เต็มไปด้วยความหวังและความเชื่อมั่น